ไอ้หนูกินข้าวลูก
ย่าคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผม
ย่า ทำไมไม่เคาะประตู
จ้าจ้าจ้า
ไม่ว่าผมจะเป็นยังไง ย่าก็ยังรักผม และทำทุกอย่างให้โดยไม่ปีปากบ่น
ย่าครับ ผมขอโทษ ผมจะเลิกบุหรี่
ไอ้หนูกินข้าวลูก
ผมจะดูแลสุขภาพ เพื่อผมจะได้อยู่ดูแลคนที่รักผมที่สุดไปนานๆ
ร่วมดับบุหรี่โดย สสส.